ผมก็เลยอยากจะพูดให้เห็นภาพชัดๆไทยเรานั้น ก็ถือว่าเป็นประเทศที่เริ่มจากสุโขทัยเอง นะฮะแล้วก็ได้รับอิทธิพลมาจาก พวก ขอมด้วยนะฮะก็คือกัมพูชาเนี่ยส่งอิทธิพลมาให้กับ สุโขทัยเราแต่ แต่พี่น้องฟังดีๆอยุธยานะคือสุดยอดของศิลปะทุกด้านนะเหมือนมวยเหมือนกันมวยถามว่ามวยไทยเราได้รับอิทธิพลจากกัมพูชาไหมนะขอมไหมเขมรไหมผมว่าได้รับอยู่แล้วแต่ว่าแปลงนะแปลงผมว่า ได้รับอยู่แล้วแต่ว่าแปลง นะ แปลง หมายความว่าสร้างสรรค์เอามาสร้างสรรค์เอามาคิดแล้วถามว่ามวยไทยของเรานั้นมีพื้นฐานมาจากของเราจริงๆบ้างไหมมีนะแต่ว่าอิทธิพลก็ต้องมีนะร่วมกันรวมกันแล้วก็พัฒนาในแม่ไม้มวยที่แบบเป็นอัตลักษณ์ ขอมอย่างเงี้ยกัมพูชาเราก็จะเห็นว่าขอมเนี่ย ในยุคสมัยก่อนเนี่ยเขารุ่งเรืองนะเขาก็ต้องพร้อมหมดทุกอย่างไม่ว่าศิลปะด้านใดแต่สุดท้ายเขาก็ เสื่อมโทรมไปนะเพราะว่าอิทธิพล ทางด้านการอาหาร หรือการปกครองอะไรทุกอย่าง อ่อนแอลงก็ต้องยอมรับนะครับว่า อิทธิพลเป็นเรื่องธรรมดาไม่ใช่เรื่องความผิดถูกเราไม่ได้เกิดขึ้นมาเก่งเลยหรือคิดเป็นเลยไม่ได้นะฮะ มันต้องอิทธิพลส่งเสริมซึ่งกันและกันสุดท้ายความคิดสร้างสรรค์ต่างหากที่ทำให้เกิดอัตลักษณ์นะอย่าฟัดกัน นะอย่าทะเลาะเบาะแว้งกันผมว่ามันทุกอย่างมันดีหมดของทุกประเทศก็ดีหมดเอื้อกันและกันนะครับนะเมียนมาเราก็มีอัตลักษณ์นะอัตลักษณ์ กัมพูชาเราก็มีอัตลักษณ์นะอัตลักษณ์นั่นคือ สิ่งที่ได้รับการสร้างสรรค์และเป็นตัวตนของนานา อารยประเทศทั้งหมด